Autoglym on Tour
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ
สวัสดีครับผมวัดครับ
ครับผมจาก AAS Auto Detailing Center นะครับผมและพบกับเราสองคนวัดพามเราเนี่ยออกมานอกสถานที่แอบหนีเที่ยวอีกเช่นเคย
ใช่ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ย
นะครับผม
ช่วงหลัง Autoglym นะครับมีตัวแทนเปิดเยอะเปิดใหม่เยอะก็เลยอยากทำ
ได้หลากหลายสถานที่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่วัด
ตรงนี้ก็อยู่ในเส้นของถนนติวานนท์
อ่า
นะครับหรือตรงมาจากพวกแยกแครายนะ
Yes.
ใช่ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามารับบริการได้
ฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าร้าน G แปด Garage เนี่ยจะเป็นยังไง ครับผมเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ
ครับ
และเนี่ยนะครับผมก็เป็นบริเวณโซนด้านในของร้าน G แปด Garage เนาะพี่วัด
ใช่ครับ
เนี่ยก็จะเห็นเลยด้านในเนี่ยโอ้โหค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวเนาะก็รองรับรถได้หลายคัน
ก็อย่างที่เห็นนะครับโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนสำหรับ
นะครับ
เช็ดแห้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ดูดฝุ่นเคลือบสีอะไรต่างๆนะครับโซนล้างรถก็จะอยู่อีกมุมหนึ่ง
ครับ จะอยู่อีกมุมหนึ่งอ่า
ใช่แต่เกิดด้านซ้ายถ้าเป็นห้องกระจกเนี่ย ห้องรับรองลูกค้า
ใช่ ก็จะแบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจน
ใช่ซึ่งห้องรับรองลูกค้าเนี่ยขอบอกเลยว่าถ้ามานั่งเมื่อไหร่เนี่ยโซฟาเขานั่งสบายมาก
อ่า
แอร์เย็นเจี๊ยบ
นั่นไงแสดงว่า
มีทีวีจอใหญ่ให้ดู
แอบเข้าไปแล้ว
แทบจะหลับ
แสดงว่าต้องแอบมาหลับ
คือต้องบอกว่าลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยนั่งรอสบายแน่นอน
แน่นอนเลย ครับผม
รับประกัน
ใช่นะครับผมแล้วก็จะ
นะครับส่วนห้องกระจกด้านหลัง
ใช่ อันเนี้ย
ก็จะเป็นห้องสำหรับทำพวกโปรแกรมและ
อ่า
งานพวกขัดเคลือบสีทำเคลือบแก้วติดฟิล์มกรองแสงติดฟิล์มกันรอยอะไรต่างๆ
ครับ อืม
จะอยู่ห้องกระจกด้านในซึ่งใหญ่มาก
ใช่
แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันห้องกระจกแล้วก็จะไปพบกับผู้จัดการร้านด้วย
อ่า ได้
อ่านะครับ
ว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ
โอเค
ได้ครับผมเดี๋ยวไปดูไปด้านในได้เลย
ครับผม
นะครับ อ่าแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องเบิ้มแล้วเนาะอ่าน้องเบิ้มสวัสดีคร
ใช่ครับ สวัสัดีครับผม
บน้องเบิ้มแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ครับผมอ่าช่างเบิ้มนะครับผมอ่าเรียกเบิ้มเฉยๆก็ได้นะครับผมเป็นใช้คำว่าผมเป็นคนดูแลอ่า ภาพโดยรวมของที่ร้านแล้วกันนะครับผมไม่อยากให้
ครับผม
มองว่าเป็นผู้จัดการหรือจะซีเรียสเกินไป ก็คือเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่อยากจะเข้ามาปรึกษา
อ่า
หรือว่าอยากจะเข้ามาใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยมาหาเบิ้มได้เบิ้ม
ก็คือสามารถ
Yes.
ดูแลให้
ติดต่อ
ติดต่อที่เบิ้มได้เลยใช่ครับ
น้องเบิ้มได้เลย
อืม
อ่าโอเคที่นี่มีบริการอะไรบ้างน้องเบิ้ม
จริงๆหลักๆในส่วนของงาน car care เนี่ยเรียกว่าแทบจะได้ครบวงจรเลยนะครับผมมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่งาน basic อย่างล้างรถดูดฝุ่นเคลือบสีไปจนถึง step อย่างเคลือบเซรามิกกราฟีนไปจนถึงฟิล์มกันรอยรถยนต์ฟิล์มกรองแสงเรียกได้ว่าแทบจะครบทุกอย่างของงาน
ครับ
car care เลย
ครบวงจรเลย
ครบวงจรเลยใช่ครับ
อยากได้อะไรมาหาน้องเบิ้มได้เลย
มาหาเบิ้มได้เลยครับ
อ่า
ใช่ครับเพราะเพราะอย่างที่บอกแล้วครับตัวของน้องเบิ้มเองเนี่ยประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยต้องยอมรับว่าสูงมาก
ผมดูแลให้ครับ
อ่าอย่างที่เกริ่นไปก็คือคนนี้แหละเข้ามาหาคนนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ที่ดูแล ใช่ครับ
นะครับผม
จริงๆบางท่านอาจจะยังอาจจะที่อยู่ไกลนะครับไม่สามารถที่จะขับรถเข้ามาที่ร้านโดยตรงได้โทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับหรือ inbox มาในทางเพจของทางร้านก็ได้นะครับผมก็ข้อมูลเบื้องต้นหรือว่าการให้คำแนะนำเนี่ยเบิ้มยินดีให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับผม
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวยังไงเราทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงนี้ล่าง
ใช่ครับ
ครับผมก็ตามลิงก์ตรงนี้ได้เลย
ครับ
นะครับนะครับก็ยังไงหากท่านใดสนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Autoglym อยากจะดูเคลือบแก้วของโอโก้แล้วก็อยากจะใช้บริการดีๆเต็มรูปแบบครบวงจรมีทีมงานมีประสบการณ์ดีๆจากร้าน จี แปด อยู่บริเวณแถวติวานนท์
ใช่
แถวนนทบุรีอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ร้าน
อืม
จี แปด Garage ที่นี่ได้เหมือนกันนะครับผมยังไงวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศร้านสวยๆแบบเนี้ยมาฝากไว้ในคลิปวิดีโอพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ